เรียนภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิด
มา Speak English ที่ห้อง P E M S P กันนะคะ
ภาษาอังกฤษกับเด็กปฐมวัย เป็นการเรียนรู้ภาษาแบบธรรมชาติ ถ้าเด็กๆได้ฝึกพูดตลอดทั้งวันกับครูผู้สอนชาวต่างชาติ จะทำให้เกิดความชำนาญ เป็นการเรียนรู้ภาษาแบบซึมซับ ลอกเลียนแบบจากเจ้าของภาษาตัวจริง ผ่านสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ได้แก่ Smart T V และ iPad หัวใจแห่งความสำเร็จอยู่ที่การฝึกฝน และการจัดสถานการณ์กระบวนการการเรียนรู้ และต้องเรียนรู้ในช่วงวัยที่เหมาะสม ผู้ปกครองที่มีลูกอยู่ในวัยนี้ อย่าทิ้ง อย่ามองข้ามโอกาสทองนี้นะคะ
ระดับการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนเซนต์หลุยส์ ฉะเชิงเทรา มีการจัดการเรียนรู้ส่งเสริมทักษะด้านภาษาอังกฤษ ผ่านโปรแกรมภาษาอังกฤษ Pre-E M S P Pre-English Math and Science Program เปิดสอนในระดับชั้นประถมวัยปีที่สอง และระดับชั้นประถมวัยปีที่สาม จัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมจากหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในรายวิชา English, Math and Science เพิ่มเติมกิจกรรม Conversation และ Phonics เน้นการใช้ภาษาอังกฤษตลอดทั้งวัน โดยครูชาวต่างชาติเจ้าของภาษา ฝึกฝนทักษะด้าน Listening, Speaking, Reading and Writing ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม จัดบรรยากาศในห้องเรียนแบบ Smart Classroom เรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ได้แก่ Smart T V และ iPad เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านการใช้ภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ จุดเน้นในระดับปฐมวัย เราจะเน้น สอง ทักษะนะคะ คือ listening and speaking แต่เราก็จะมีการบูรณาการเสริมด้วยการอ่านและการเขียนด้วยนะคะ เมื่อจบระดับชั้นประถมวัยปีที่สาม จะมีการประเมินทักษะ สอง ทักษะนะคะ ก็คือ listening and speaking โดยผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และได้ใบเกียรติบัตรรับรองด้วยค่ะ เรารับจำนวนจำกัดนะคะ เพียง สามสิบ คนต่อห้องเรียนเท่านั้นค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อปลูกฝังให้เด็กรักการเรียนรู้การใช้ภาษาอังกฤษ และมีความกล้าแสดงออกในการใช้ภาษาในการสื่อสารเบื้องต้น เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ที่จะเรียนโปรแกรมภาษาอังกฤษ E M S P English Math and Science Program ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
เรียนห้อง P E M S P ดีอย่างไรคะครูกล้วย
เรียนภาษาอังกฤษนะคะ ห้อง Pre-E M S P นะคะ เด็กๆจะได้เรียนภาษาอังกฤษกับ teacher ที่เป็นเจ้าของภาษาตลอดทั้งวันนะคะ ตั้งแต่มาโรงเรียนตั้งแต่เช้าจนกระทั่งกลับบ้านนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบซึมซับ จะได้รักในภาษาอังกฤษ สนุกสนานตลอดทั้งวันค่ะ
แล้วเด็กๆจะได้เรียนภาษาไทยไหมคะครูกล้วย
โอ้ยสบายเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ จะมีครูไทยหนึ่งท่าน โดยที่จะสอนในหลักสูตรประถมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะดูแลเรื่องหลักสูตรภาษาไทยทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วเด็กๆในห้องนี้จะได้ทำกิจกรรมเหมือนห้องปกติไหมคะครูกล้วย
ได้ทำแน่นอนค่ะ กิจกรรมทุกอย่างเลยนะคะ กิจกรรมว่ายน้ำ กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมดนตรี เด็กๆก็จะได้เรียนเหมือนกับห้องธรรมดาเลยค่ะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่น กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันอาชีพ กิจกรรม Project Approach เด็กๆก็ได้ทำเหมือนกันหมดเลยค่ะ
แล้วห้องนี้เมื่อไประดับประถมแล้วจะมีโปรแกรมนี้ไหมคะครูกล้วย
มีค่ะ ในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ จะมีโปรแกรม E M S P นะคะ เป็นโปรแกรมที่ต่อเนื่องจากอนุบาลขึ้นไปนะคะ เด็กๆก็จะได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษต่อเนื่องค่ะ
เห็นไหมคะ เรียนภาษาอังกฤษห้อง P E M S P ดีอย่างนี้แล้ว
มาเป็นสมาชิกห้อง Pre-E M S P กันนะคะ